พระองค์ มีพุทธประสงค์อยากให้พระน้านาง ซึ่งมีพระคุณมาก ตอนที่เป็นเจ้าชายสิทธัตถะ ได้มหากุศลได้บุญมากๆกว่าที่ถวายเฉพาะพระองค์ จึงได้ ให้พระนางประชาบดีโคตมีถวายผ้าสาฎกทั้งสองผืนนั้น แด่คณะสงฆ์แทนอย่างนี้นะจ๊ะ คือผู้รู้แจ้ง เห็นแจ้งแทงตลอดในธรรมจะเข้าใจแจ่มแจ้ง แต่ผู้ที่ ไม่รู้แจ้งอย่างนี้นะจ๊ะจะเข้าใจไปอีกอย่างหนึ่ง เมื่อพระนางประชาบดีโคตมี ได้ทราบในสงฆ์แห่งสังฆทาน เช่นนี้แล้ว ความรู้สึกปลื้มปิติและปราโมทย์ใจกับพลันมาเกิดขึ้นมาแทนที่ พอทราบเช่นนี้แล้วพระนางจึงได้น้อมถวายผ้าสาฎกทั้งสองผืนนั้นแด่คณะสงฆ์ โดยเริ่มต้นถวาย จากพระอัครสาวกทั้งสองและพระอสีติมหาสาวกก่อน
โอ้สา
นี่นะเธอ แต่พระอรหันตสาวกเหล่านั้นกลับไม่มีรูปใดรับผ้าของพระนางเลย
โอ้ โอ้โอ้
นี่ตั้งแต่พระสารีบุตรพระโมคคัลลานะไล่เรื่อยไปไม่มีรับสักองค์
โอ้
เดชนี้พระนางจึงได้นำผ้าไปถวายพระสาวกรูปอื่นๆไล่ลงไปเรื่อยๆถ้าเป็นเราเราคิดเอ๊ะทำไมไม่รับนะ
โอ้ โอ้
เอ๊ะทำไมไม่รับ
ครับ
เอ๊ะ แต่สุดท้ายก็ยังไม่มีภิกษุรูปไหนยอมรับผ้าของพระนางเลย
โอ้
ก็จะเหลือแต่อชิตภิกษุผู้นั่งอยู่ท้ายแถว
อ่า
ซึ่งอชิตภิกษุรูปนี้เป็นพระภิกษุผู้บวชใหม่ในพระศาสนา
ครับ
เพิ่งบวชใหม่เป็นพระนวกะ
ครับผม
เหมือนเข้าพรรษาแสนรูปเนี่ย
ครับผม
พระธรรมทายาท
ครับ
ถือว่าเป็นพระบวชใหม่เนี่ย สมมติเป็นนั่งท้าย ตรงนั้นเนี่ย
ครับผม
จะได้ตามนั้นนะจ๊ะ
ครับ
ในสุดพระนางก็จำต้อง
ถวาย
จำต้อง พอเหลือองค์เดียว
ครับผม
นี่เนาะ เขาไปถวายผ้าทั้งสองผืนนั้นด้วยใจระทึก
โอ้
ซึ่ง พระชิตาก็รับผ้าทั้งสองผืนนั้นไว้โอ้สาธุนี่เราโล่งอกไปที
โอ้
นี่เอาใจช่วยท่านตั้งนาน
ครับผม
บอกว่าจะโอ้โห ผลิตผ้าสาฎกสองผืนได้
ครับผม
นี่เนาะ
ครับ
อย่างสุดหัวใจเลยเนี่ย
ครับ
กว่าจะทำผ้าสาฎกทั้งสองผืนเนื้อละเอียดเนี่ย
ครับ
มุ่งมั่นตั้งใจจะถวายพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ครับ
แต่ถ้าไม่รับ ถวายพระสาวกก็ยังดี ไม่มีรับเลย แต่เมื่อครั้นนำผ้าสาฎกมาถวายนี่นะจ๊ะ แด่พระอาชิตาภิกษุที่เป็นพระบุตรใหม่ที่นั่งอยู่ท้ายแถวนั้น กลับรับ เมื่อเจอเหตุการณ์อย่างนี้เข้าเนี่ย พระนางปชาบดีโคตมีเนี่ย ไม่เข้าใจเนี่ย จึงรู้สึกเสียพระทัยเป็นอย่างมากเสียใจ ว่า พระผู้ที่ได้รับผ้าสาฎกใหม่เนื้อดีนั้นถึงก็จะทำมามันสิยากมากเนี่ย แทนที่จะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรืออสีติพระมหาสาวกแต่กลับกลายเป็นพระภิกษุที่เพิ่งบวชใหม่ที่ชื่อพระอชิตะ โอ้ เราก็คงซีฮาร์ดเหมือนกันนะ เห็นใจท่านเหมือนกันนะว่าโอ้ เนี่ยกว่าจะได้มาอะไรอย่างนี้นี่นะ อุตส่าห์ทำอย่างดี ถ้าเป็นครูผู้ใหญ่ครูผู้ใหญ่รับละ <laughs> นี่นะ เพราะว่าสาฎกอย่างดีนะ หาได้ที่ไหนเนี่ยยิ่งรู้กรรมวิธีทำโอ้โหเราเอาก่อน <laughs> เงี้ยเนาะ แต่นั่นไม่ใช่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่อยาก ทดแทนพระคุณของพระนานางที่เลี้ยงดูพระองค์มาตั้งแต่ยังเป็นเจ้าชายสิทธัตถะ8 วัน เรื่อยมาเลย ถ้าไม่มีวันนั้นแล้วก็ไม่มีวันนี้ ใช่ไหมจ๊ะ นี่สำคัญมากเลยอยากให้ได้บุญมากนะ มีความตั้งใจงั้นแต่ความเข้าใจนี่สิ ของพระนานางมีจำกัด มีขอบเขตจำกัด ยังไม่ได้บรรลุธรรม นี่นะ